ก็ ต่างๆก็ มากมายเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ จำหน่ายอะไรสินค้าครับผม ไม่ว่าจะเป็น โช้คอัพครับผมของ วาย เอส เอส นะครับ นะครับตอนนี้ก็ มี หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผม หลายรุ่นแล้วก็สามารถใส่กับรถมอเตอร์ไซค์ได้หลายรุ่นหลาย แบบเลยครับผมอ่านี่คอ ที่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะผมก็พลาดไม่ได้ นี่ครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านด้วย วันนี้นะคะอยู่ที่บูธ อาร์ ซี บี Racing Boy นั่นเองค่ะก่อนจะแนะนำนะคะขออนุญาตนิดนึงแบบนี้นะคะวันนี้บูธ มีร่มแบบนี้นะคะที่น้องพิตตี้ถือขนาดใหญ่อย่างนี้เลย
อันนี้
สามร้อยห้าสิบแต่ช่วง
บูธต่างๆครับไปเลยทีเดียวนะครับผม
สามร้อยบาทเท่านั้นสนใจนะคะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะเดินมาได้เลยที่บูธ อาร์ ซี บี Racing Boy ที่ได้ฟรีเลยนะเดินเข้ามา
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับยางนะครับผม
ใหญ่ๆนะคะเดินตรง นะคะว่าเรามีอะไรบ้าง ในส่วนของอะไหล่รถจักรยานยนต์ชุดแต่งต่างๆนะคะที่มีคุณภาพสูงแล้วก็
อันนี้บูธของอะไรเนี่ย โอ้โหพิตตี้สวยๆเลยครับ
นะคะให้ความไว้วางใจในการใช้งานนั่นเองนะคะมีเยอะมากมายเลยอ่ะก่อนที่เราจะขายของ เราจะแจก
อันนี้อะไรแผ่นเบรกใช่ไหม
ของตัวล้อ
อ๋อ
นะคะ
อะไร
เห็นด้านหลังไหมนะคะบูธของเรากับ อาร์ ซี บี อยากจะถามว่าขอ
กล้องสวยเนาะ
คนละหนึ่ง
สวยสวยกล้องสวยมาก
นะคะว่าบูธ อาร์ ซี บี เรามีผลิตภัณฑ์อะไรขายบ้างคนละหนึ่งอย่างอ่ะ
อ๋อถ่ายรูปหน่อย
รู้ไหมรู้ไหมอะไรรถจักรยานยนต์มีอะไรบ้างชุดแต่ง
มีหลากหลายเลยทีเดียวครับผมภายในงาน
ต้องค่ะแจกเลยนะคะ
โดยเฉพาะสาวๆพิตตี้ครับ
เท่านั้นนะคะสำหรับตัวล็อกเบรกมืออันนี้แจกฟรีเลย ดิสเพย์ตอบแทนสามร้อยบาท
โอ้โห นี่ครับ
น้องว่าถูกต้องค่ะแจกตรงนี้ได้เลยอ่า อีกสองท่านอีกสองท่าน
บูธจำหน่ายสินค้าครับผม
โอ้
ตัวนี้
นั่นคือนะอยากแถมด้วยโช้คอัพโอ้โหนะคะ อีกอีกอันอีกอันอีกอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันนะคะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมากมายนะคะ อาร์ ซี บี ของเรามีผลิตภัณฑ์อะไรจำหน่ายบ้างดูไปที่รถจักรยานยนต์ได้ นึกออกไหมนึกออกไหมมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างตอบได้ไหมคะ ล้อแม็กถูกต้องค่ะ เรียบร้อยแล้วแต่อย่าลืมนะคะเรามีร่วมจำหน่ายด้วยนะคะ สามร้อยห้าสิบและแถมนะคะปลอกแฮนด์มูลค่าสามร้อยเช่นเดียวกันนะคะสามร้อยแถมอีกสามร้อยบาทนะคะเท่ากับเหมือนไม่เสียเงินเลยนะคะซื้อสามร้อยแถมสามร้อยนั่นเองถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็เดินเข้ามาได้เลยนะคะตลอดทั้งวันนั่นเอง เราแจกเสื้อ นี้นะคะเสื้อมูลค่าสาม หกสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาท อยากได้ไหมอ่ะใครอยากได้ยกมือ ใครอยากได้ยกมืออ่ะสองท่านนี้มาเลยยกมือแค่สองท่านมาด้านนี้เลยเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมเดี๋ยวเราจะให้เล่นเกมสองท่านนี้ด้านนี้นะคะให้ดูที่รถคันนี้ อาร์ สิบห้า เราแต่งอะไรบ้างที่คันนี้ให้สลับกันใครตอบได้คนสุดท้ายแจกและห้ามซ้ำกันนะอ่าใครจะเป็นท่านแรกใครจะเป็นท่านแรกคันนี้เราใช้ตัวนะคะของ อาร์ ซี บี อะไรแต่งบ้าง อ่า
ครับพ่อครับ
ท่อไม่มีค่ะ โช้คมีไหมคะมีไหมคะ ต่อไปต่อไป เวลานะคะห้าวิห้าวิ
อ่าตัวนี้จะเป็นบูธของ
หนึ่ง สองกดดันไหมคะกดดันไหมคะ สอง ดิสเบรกไม่มีอ่ะนับต่อนับต่อสองแล้วสองแล้วสองแล้วสาม พี่มะพร้าวค่ะ ค่ะ ขออนุญาตนับหนึ่งค่ะขออนุญาต
อันนี้อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรพี่ เนี่ย
โชกไปแล้วอ่ะนับสามแล้วนับสามแล้วท่านนี้รอได้เลย
เป็นรถ รถของของอะไรเนี่ย
นับสามแล้วนับสามแล้วนับสามแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวให้คนนี้ตอบ
ไหน
ดิสเบรกไปแล้วค่ะดิสเบรกไปแล้ว
อันนี้บูธอะไรพี่บูธอะไร
อ่า อาร์ซี
อ่ะนะคะสาม
สามเก้าศูนย์ครับ
อ๋อเป็นตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
อ๋อตอนนี้มีอยู่กี่คันครับที่ออกมาใหม่
อ่า ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวครับ อันนี้เอามาโชว์ก่อน
เอามาโชว์อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวถือโอกาสดูดูคันใหม่เลย
มีอ่ะไปท่านนี้นับหนึ่งค่ะเมื่อกี้ตอบจำไม่ได้เมื่อกี้หนึ่งแล้วอ่ะหนึ่งแล้วหนึ่ง
อ่ะพี่แนะนำแต่ละคันเลย ส
อะไรนะครับ
แล้วสอง
เปคสเปคของเขาแต่ละคันนี่
ตอนนี้สเปคยังไม่มาครับจะเปิดตัวตอน
รอ
ขาตั้งขาตั้งไม่มีอ่ะนับ
Motor Expo ครับในเดือนธันวานี้
แต่ว่าอันนี้เป็นตัว
นับ
พร้อมราคา
โชว์
นับสอง
เป็นตัวโชว์ใช่ไหม
นับสองแล้ว
ใช่ครับ เป็นตัวโชว์เฉยๆครับ
แต่แต่ใช้ได้ไหมวิ่งได้
อ่า
พูดไปเมื่อกี้นับสองนับ
ยังวิ่งไม่ได้ครับเหมือนเอา
อ๋อโชว์
สองนับ
มาโชว์
โชว์ body ก่อนไหม
สาม
ใช่ครับ
อ่ามีตัวไหนบ้างรุ่นไหนวะพี่
ดิสเบรกไปแล้วนะคะ
มีรุ่นไหนบ้าง
อะไรนะครับผม
มีรุ่นไหนบ้างเนี่ย
โชคโชคมีไปแล้วไปแล้วนะคะนับสี่
ก็จะมี อาร์ ซีสามเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็แปดเก้าศูนย์ ยกครับ แล้วก็จะเป็น สามร้อย พี ดีไอ
แอนไม่มี
ครับ
อ๋อ
แอนไม่มี
พีทีไอ
แสดงว่าเป็นตัวที่กำลังจะเปิดตัวในไม่ช้า
นับสี่สี่สี่อย่าเพิ่งมองข้ามมีอะไร
อ่า
นี้ใช่ไหม
ที่ใหญ่นะ
ใช่ครับ ในเดือนธันวานี้ครับ ในงานมอเตอร์
บอกบอกบอกมีไหมคะบอกมีไหมคะไม่มี
อ๋อ นี่ครับ
สี่
สวยสวย
สี่ สี่และ
อันนี้รุ่นไหนพี่
และ
ตอนนี้เป็นวิพิเล่นครับ
และ
สี่ สี่ร้อยนะครับผม
สี่ร้อยซีซี
ครับผม
โอ้โหดีครับ แม่เจ๋วเลยครับ
ดุมโชคไม่มีไม่มีนะคะสี่แล้วโอ้โหสำรวจใหญ่เลยสี่
ตัวนี้ล่ะ
สี่สี่และ
ครับผมตัวนี้จะเป็นสามร้อยซีซีนะครับ
และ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 
อ๋อสามร้อยซี
ครับสองจังหวะครับผม
และ
เป็นหัวฉีด
ห้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้นะคะพี่ท่านนี้ได้ทำไมมองข้าม
ปั๊มหัวฉีด ไดเรกเหรอ ปั๊มหัวฉีดเหรอ
ครับใช่ครับ
นะคะล้อแม็กไงนะคะแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะมากมายเลยนะคะ
อ๋อ <laughs> นี่ครับ
ใครอยากจะดูในส่วนของตัว อาร์ สิบห้า ตรงนี้นะคะสามารถมาดูได้เลยนั่นเองนะคะแล้วก็
มีแต่คันสวยๆเลยครับผม ใครไม่มางานนี้ก็ยังไม่ไม่สามารถพูดได้ไหม
สำหรับพี่ท่านนี้นะคะยินดีด้วยนะคะได้เสื้อไป
ต้องงานนี้ทีเดียว ที่นี่ทีเดียวใช่ไหม
แล้วก็พี่ท่านนี้คุณไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามีรางวัลปลอบใจให้
ใช่ครับ
นะคะได้ปลอกแทนมูลค่าสามร้อยบาทไปเช่นเดียวกัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันนิดนึง
แล้วก็มี
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะจากบูธ
สินค้าจำหน่ายด้วยใช่ไหมเสื้อพวกเสื้อ
ใช่ครับมี
อาร์ ซี บี ที่บอยนั่นเองนะคะที่เรามีกิจกรรมแจกของ
Power ครับ ในการจำหน่ายครับ Power Wear นะครับ
รางวัลให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ
ภายใน การถ่ายทอดสดด้วยเนาะ
นะคะเข้ามาดูในส่วนของตัว อาร์ สิบห้านะคะรุ่นนี้
นี่ครับ นี่คือ
นะคะสำคัญ ด้วยแล้วก็
โอ
อุปกรณ์ตก้แต่งนะคะของ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ด้วยนะคะร่มตรงนี้นะคะ
ฝนตกด้วย ฝนตกด้วยเนาะ
ปกติสามร้อยห้าสิบซื้อรอบแทนมูลค่าสามร้อยบาทให้อีกนะคะสนใจค่ะเดินเข้ามาได้เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยเนาะใครสนใจค่ะมาได้ตลอดทั้งวันนั่นเองแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะพวกเราอาร์
ฝนตกด้วยครับผม โอเคโอเค แม่เจ๋วเลยครับ นี่คือบรรยากาศ ภายในงานนะครับผม เอาขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมครับ
ซี บีนะคะขออนุญาตพักเสียงสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเจอเจอกันได้ใหม่นะคะในรอบสี่โมงเย็นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมหรอกวันนี้แหละสด อ่ามาบุญนี้บ้างครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ อะไรเนี่ย ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม อ้าวสวัสดีครับ
ไทยแลนด์ค่ะ
อันนี้บูธอะไรครับผม
จากโมตุนไทยแลนด์ค่ะ
อ๋ออ่ะถือไม้หน่อย อ้าวตรงนี้จัดอะไรบ้างครับผม
อ๋อ ที่โมตุนไทยแลนด์นะคะ ก็จะมีน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากโมตุนค่ะ ที่ใช้ได้ทั่วไปรถทุกชนิดใช้ได้นะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ภายในบูธค่ะ ก็จะมีกิจกรรมแจกของรางวัลด้วยนะคะ
นี่
ตลอดสาม
อ๋อ
วันเลยในโมโตจีพี ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายใช่ไหม
ค่ะ วันสุดท้ายใช
โอ้พ่ลาดเลยเนี่ยถ้าถ้ามาวันนี้วันเดียวเนาะ
มาตอนนี้ทัน
ทันนะ
มาตอนใครที่อยู่ทางบ้านแบบมาตอนนี้ทันนะคะก็
อันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะ
ก็จะมีการแจกสติกเกอร์ค่ะ มี tattoo แบบนี้แล้วก็มีตู้ถ่ายสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าสามารถเข้าไปถ่ายเองได้เลย
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
ใช่ แปะแบบนี้เลย
ครับ อันนี้น้ำมันตัวนี้ตอนนี้ระดับประเทศเนี่ยก็ใช้กันใช่ไหม
ใช่ ระดับประเทศเลยก็เรียกได้ว่า
อ๋อครับ
เขารู้จักโมตุนกันทั่วโลกแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีจำหน่ายเอ่อที่วางจำหน่ายทั่วไป
น้ำมัน
เพราะฉะนั้นก็ซื้อตามตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเวลามีกิจกรรมการแข่งใหญ่ ๆ ก็จะมีกิจกรรมของโมตุนไปออกด้วยก็ติดตามได้ค่ะ
อืม
หรือว่าไปตามเพจนะคะ Facebook ของโมตุนไทยแลนด์เป็นภาษาอังกฤษตามนี้เลย
อ๋อ สามารถติดตามในเพจได้ด้วยเนาะ
ได
แล้วทางช่อง
้
YouTube อ่ะ
อะไรนะ
YouTube ก็
นี่เลยช่อง ค่ะโมตุนเหมือนกัน
อ๋อ
พิมพ์เข้าไปว่าโมตุนเป็นภาษาอังกฤษค่ะก็จะมีทุกช่องทาง
นี่นะ อ๋อ ตัวนี้แบรนด์หลักของเขาจะอยู่ที่ประเทศอะไรฮะ
อะไรนะคะ
แบรนด์หลักของของเนี่ย
อะไร
อ้าวก็สรุปแล้วก็คือที่ไทยเราก็มีจำหน่ายแล้วเนาะ
ใช่มีมีมีใช่
อ่า อ๋อเอาโอเคโอเคยังไงก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยชื่ออะไรนะเนี่ย
เจนนี่ค่ะ
อันเนี้ย
ออยค่ะ
อ๋อเจนนี่นะ แม่สวยเลยครับผม อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็มีบูธต่างๆครับผมเกี่ยวกับเสื้อผ้าเกี่ยวกับ เสื้อผ้าแบรนด์นะครับผมแล้วก็หมวกนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับผมฝนนะ บูธต่างๆครับผมเข้ามาเยอะเลยนะครับผม เกี่ยวกับจำหน่ายสินค้า เสื้อผ้านะครับผม แล้วก็รองเท้าหมวกครับผม
Staycation Thailand dot com ชวนเที่ยวเมืองไทยแบบที่ใช่สไตล์ที่ชอบ
อ่าแล้วก็มี อ่าเที่ยวไทยห้าภาคครับผม
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
มีบูธโชว์กิจกรรม
ไปเที่ยวกันไหม
ของฝากแล้วก็ของกินนะครับผม
เปิดประสบการณ์ Amazing ห้า
ก็
ภาค ห้า สไตล์
มโนรานะครับผม
เสน่ห์วันวานเมืองเหนือ Trendy ซี ทู ภาคกลาง สบายสบายภาคตะวันออก หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน หรอยแรงแหล่งใต้ ท่องเที่ยวเมืองไทย อย่าลืมติดตามสิทธิพิเศษเด็ดๆ โดนๆ ได้มากมายที่ staycation thailand dot com ชวนเที่ยว
อ๋อใครที่ อยากจะขับมอเตอร์ไซค์ก็มีครับผม โอ้มันมัน <laughs> เออ นี่ครับ ใครอยากจะขับก็ขับได้เลยครับผม โอ้อันนี้บูธอะไรเนี่ย รถแข่งครับทดสอบความเร็ว แม่เจ้าเลยครับ ตอนนี้บรรยากาศครับผม ฝนตกหนักมากครับพี่น้อง
จริงๆนี่เลยนะครับคนฝั่งไทยก็ปล่อยรู้นะครับระดับโลกระดับโลก
อ่าตอนนี้ก็ ลุ้นกันอยู่ครับผม ทุกคนก็ลุ้นการถ่ายทอดสดนะครับ ฝนตกหนักมากครับพี่น้องตอนนี้นะครับ แต่ละบูธต่างๆก็มีการ โชว์รถแข่งกันนะครับผม โอ้สวยๆเลยครับ รถคันนี้น่าจะผ่านการแข่งมาแล้วนะครับผม ราคาของเขาก็น่าจะหลักล้านนะครับผม คันนี้นะครับ ขุมพลังของเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมแรงเหลือๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ต้องพักไปก่อนครับผมเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดเดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชมไปติดตามชมกันต่อไปครับ สำหรับตอนนี้ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนตอนนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ